ตอนนี้ติดคอ เมื่อกี้เซ็ตแดงๆ คอพี่สบายๆพอขึ้นมาเป็นสีเขียวติดคอพี่เลย
ติดคอเหรอ
ไอ้ไอ้กระดอกกระแดก
ติดล้อไหมล่ะครับ ติดล้อขึ้นมาหน่อยนะ
ติดล้อ เออติดล้อติดล้อ
<laughs> ติดล้อขึ้นมาหน่อยนึง
เมื่อไหร่จะยกล้อ เมื่อไหร่จะยกล้อสักทีฮะ ติดล้ออยู่นั่นแหละ
ไม่รู้เขาจะบินเมื่อไหร่
เดี๋ยวยกล้อ เอ๊ะจองก็สามสิบหกบาทห้าสิบใช่ไหมตัวเนี้ย
มันมี dilution อ่ะ มันก็ต้อง discount มาหน่อยนึง น่าจะลงจากสามหกมาหน่อยพี่มอน
ไปคุณเอสเชิญค่ะ บรรยากาศค่ะ
ครับ สวัสดีพี่ม่อนครับผม สวัสดีแฟนรายการครับ ก็เอ่อภาคบ่ายเองนะครับต้องบอกตลาดหุ้นไทยก็ตีตื้นขึ้นมานะครับ หลังจากที่เมื่อเช้าเป็น sideway นะครับ แดงอ่อนๆนะครับ ภาคบ่ายเองเนี่ย เท่าที่ผมดูลักษณะของตลาดเองก็แรงอัดก็คือธีม anti commodity นะครับ ประคองตลาดขึ้นมาส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็จริงๆหุ้นโภคภัณฑ์เองก็ช่วยช่วยประคองด้วยนะ
ขึ้นกัน
ปสผปทซึ่งเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันลงกันก็ก็ดีดตัวขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่ากระแสพวกโรงไฟฟ้าเนี่ยมาจริงนะครับ แล้วก็จะมีผสมกับพวกพวก ซี ที โอ เอ นะครับ แล้วก็พวก ไอ ซี ที พวก Advanced นะครับ ซี พี โอ อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ก็พอขึ้นมา ก็ทำให้ตลาดเองก็บวกได้แคบๆนะครับ ประมาณสักสองจุดด้วยกันนะครับในตอนนี้ ส่วน sector ที่ถ่วงตลาดก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ยังล้อไปกับตัวจิตวิทยาลบนะครับ ในส่วนตัวไต้หวันจีนนะครับ แล้วก็สหรัฐอยู่นะครับ แล้วก็มีแรง take ตัวกลุ่มโรงพยาบาลออกมาหน่อยๆนะครับ แล้วก็หุ้นบ้านปู แล้วก็กลุ่มโรงกลั่นอย่างตัวไทยออยล์นะที่ที่ปรับฐานลงมานะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมจริงต้องบอกว่าตลาดเล่น anti commodity แหละ เพราะว่าเล่นโรงไฟฟ้านะครับ เล่นปตท จี ซี ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันลงเล่น ซี ที โอ เอ พวกเนี้ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ทำให้ตลาดเองแกว่งตัวบวกรวมถึงกลุ่มธนาคารด้วยนะ เพราะธนาคารเองสัปดาห์นี้ก็เก็งกันว่ากนง.น่าจะขึ้นในอัตราดอกเบี้ย ยี่สิบห้า basis point โดยเฉพาะตัวอย่าง KBank ก็วันนี้ก็ถือว่า perform ดีนะครับ เพราะว่าเก่งเรื่อง เอ็ม เอส ซี ไอ ด้วยครับพี่หมอนครับ
ต้านมันประมาณไหนครับพี่เด่นแนวต้าน
แนวต้านของตลาดยังยังเหมือนเดิมนะครับพี่ม่อนก็เซตเองเนี่ยก็จะมีแนวต้านที่เรน หนึ่งพัน ถ้าเอากรอบสั้นก่อนก็ หนึ่งพันห้าร้อย ขอไปนะ หนึ่งพันหกร้อย เอ่อ หกจุดนะครับ ด้านบนก็ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ กลมๆแล้วกันนะครับ ตรงนั้นนะครับ ส่วนแนวรับด้านล่างวันนี้ตรงนี้ต้องบอกว่านี้หางยาวมากนะ เซตม้วนลงไปหลุด หนึ่งห้าเก้าศูนย์ ไปนิดนึงนะครับ ไปแถว หนึ่งห้าแปดเก้า แล้วก็ดึงกลับขึ้นมานะครับ แนวรับก็ยังเป็น หนึ่งห้าเก้าศูนย์ หนึ่งห้าแปดห้า อยู่ครับวันนี้ครับ
เอส ห้าสิบ ทะลุแล้วค่ะ
อะไรนะพี่ เอส ห้าสิบ ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับอ่า เอส ห้าสิบ ยู สองสอง นะครับเมื่อเช้าพอ เอ่อที่เราคุยกันเนี่ยนะครับมันเล่นบริเวณหนึ่งเอ่อพอไหมครับบริเวณเก้าห้าเก้านะนะครับบวกลบ นะครับแล้วก็เล่นเหมือนจะหลุดไม่หลุดแล้วก็ดึงกลับขึ้นมาเอ่อแล้วก็สามารถกลับมาเบรกเหนือ เก้าหกห้า ได้นะครับต้องบอกว่าโมเมนตัมเนี่ยเล่นค่อนข้างบวกเลยนะครับวันนี้สำหรับตัว ซีรีส์ U นะครับแนวต้านถัดไปก็ ดูที่เก้าเจ็ดหนึ่งนะครับสำคัญมากครับเก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็แกลบที่เปิดไว้นะครับก็คือบริเวณเก้าเจ็ดห้านะครับ สองแนวนี้ถ้าเกิดขึ้นไป test แล้วเบรกได้เนี่ย เราต้องมองตลาดกลับกลับตัวนะครับมองว่ากลับตัวนะครับในแง่ตัวโมเมนตัมเองมีโอกาสกลับตัวหรือว่า bottom out มากขึ้นนะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องค่อยๆดูก่อนครับผมดูที่แนวครับเก้าเจ็ดหนึ่ง กับเก้าเจ็ดห้าครับผม
คุณเอสทำไมตลาดมันจะเป็นจุดกลับตัว เก้าเจ็ดหนึ่ง กับ เก้าเจ็ดห้า ค่ะ
อันนี้คือดูดูในแง่เทรนด์อย่างเดียวนะครับดูในแง่เทรนด์อย่างเดียวก็คือ เอ่อถ้า ภาพของการที่เราโดดลงมานะครับแล้วก็สร้าง gap ไว้ สามารถโดด สามารถสร้างโมเมนตัมกลับขึ้นไปและยืนเหนือได้เนี่ยนะครับก็ต้องมองว่าเอ่อ pattern การกลับตัวเริ่มมีความแข็งแรงขึ้นนะครับ เอ่อประกอบกับตัว ซีรีส์ U เองเนี่ยถ้าเกิดดู ขาของการ แกว่งตัวลงเนี่ยนะครับจริงๆถ้าตีเป็นเป็น downtrend line อ่ะมันก็เลเวลประมาณแถวๆนั้นพอดีอ่ะนะครับ ประมาณสักเก้าเจ็ดหกหรือว่าถ้าเกิดคุณให้ เหลื่อมอีกหน่อย <laughs> ก็แถวเก้าแปดสองนะครับอืมแต่ว่าเออถ้าขึ้นไปปิด gap ได้แล้วเบรกขึ้นไปได้ก็ต้องมองเหมือนกันว่าตลาดเองเนี่ยมันน่าจะเล่นโมเมนตัมเหมือนจะเป็นกลับตัวหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูว่ายืนได้หรือเปล่าด้วยนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นภาพนี้เองต้องค่อยๆดูนะค่อยๆประเมินนะครับเมื่อกี้ล่าสุดเองก็มีคนถามเยอะเอ๊ะตลาดมัน ดูแข็งนะคุยกับผมว่าเออมันดูแข็ง ดูเหมือนจะต้องกลับตัวหรือเปล่านะครับผมก็ต้องบอกเหมือนเดิมว่า ในแง่ตัว market environment เนี่ยยังค่อยๆดูนะครับแต่ว่าเนี่ยเทรนด์ก็เริ่มบอกเหมือนกันว่าตลาดก็สู้นะครับสู้พยายามจะกลับตัวหลังจากที่ มีการเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับฐานระหว่างวันนะครับคือเวลาเซตเองปรับฐานระหว่างวันแบบนี้เราดึงกลับไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ
สะท้อนว่าภาพตลาดเองมันซึมซับอะไรไปเยอะเหมือนกันแล้วก็พยายามที่จะเล่นม้วนกลับขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนเองก็ต้องดูรายละเอียดของตลาดตรงนี้ประกอบด้วยครับผม
เดลต้าไม่มีผลกับ เอส ห้าสิบ เลยใช่ไหม
เดลต้าไม่มีผลกับ เอส ห้าสิบ มันเป็น sentiment อย่างผมบอกไปว่าเป็น sentiment ของตัวตลาดรวมนะครับ วันนี้เดลต้าตัวเดียวก็เท่าไหร่อ่ะ สามจุดห้า จุดนะครับ สามจุดเจ็ด จุด จริงๆถ้าเกิด แต่ก็พูดไม่ได้เนาะเพราะว่า <laughs> เซ็ตขึ้นมาพันหกมันคือเดลต้าก็ช่วยอ่ะพี่มอนถูกไหมเออนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกกันนะต้องแยก SET fifty กับแยกเซ็ตอะเอางี้ดีกว่านะครับแยก SET fifty กับแยกเซ็ตนะครับอืมเพราะเซ็ตเองก็ส่วนหนึ่งก็เดลต้าช่วยด้วยครับผม แต่ SET fifty เองตอนนี้ก็ ดูดูแข็งขึ้นอ่ะดูแข็งขึ้นมานะครับระดับหนึ่งคือในขา SET fifty เองเนี่ยนะครับพี่มอนเดาแค่ไม่ได้ดู future นะ มันดูแอบเบรก ค่าเฉลี่ยทุกเส้นมาหน่อยๆแล้วด้วยนะนะครับมันส่งทรายว่าเอ้ยฉันฉันอยากกลับตัวแล้วนะครับ
เก้าเจ็ดสามนะ
แต่ว่า ใช่คือคือแนวต้านของตัว SET fifty นะอันนี้ไม่ใช่ ซี ดี ยู นะก็คือเก้า
ค่ะค่ะค่ะ
เอ่อเก้าเจ็ดสามใช่วันนี้ขึ้นมาเนี่ย เก้าเจ็ดสามจุดหก ก็คือเบรกมาหน่อยๆแล้วด้วยนะครับช่วง high ก็ไป เก้าเจ็ดห้า กว่าๆด้วยแต่ว่าตัวเซตเองเนี่ยยังติดนะครับยังติดบริเวณหนึ่งหกหนึ่งศูนย์อยู่นะครับอืมเองก็ต้องให้ให้ดูนะครับดูโครงสร้างประกอบเหมือนกันเราก็ดู SET fifty ไว้ว่าเป็นตัวบอกภาพของตัวหุ้นหลักในบ้านเรา นะครับส่วนตัวเซตรวมก็อาจจะมีพวกเดลต้านะครับที่เป็นตัวใหญ่หน่อยประกอบด้วยครับผม
ค่ะแบงค์รู้สึกเอ่อมีสองแบงค์เองคุณ เอส เค Bank กับ เอส ซี บี เล่น
เอส ซี บี ใช่สองตัวที่อาจจะ perform ขึ้นมาดีนะครับคือแบงค์แท่งนี้ต้องบอกว่าเขาเล่นสู้มากนะครับพี่ม่อนเพราะว่า เอ่อบริเวณสามร้อยสี่สิบสร้างฐานแล้วก็ reverse กลับขึ้นมาเนี่ย เอ่อขึ้นมาจนถึงเส้นค่าเฉลี่ย นะครับเจ็ดสิบห้าวัน บริเวณสามเจ็ดสี่นะครับสามเจ็ดสี่ถ้าเบรกได้ก็บริเวณสามแปดสองอ่ะแต่ว่าไอ้สามแปดสองนี่สำคัญมาก คือตรงนั้นถ้ามันเบรกเนี่ยต้องมองว่าเซ็ตกลับแน่ๆแล้วนะครับแล้วก็แบงก์ก็เป็นตัว lead กลับด้วยนะครับแต่ว่า สัปดาห์นี้มันก็มีตัวแปรช่วยให้แบงก์ต้องแข็ง เก็งเรื่องตัวดอกเบี้ยขึ้นส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็ ภาพของตัว ขาของ เอ็ม เอส ซี ไอ ด้วยซึ่ง KBank ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นอย่าง KBank ก็จะมีแรงกลับแรงนำขึ้นมา KBank เป็นตัวนำนะครับ เอส ซี บี เนี่ยมันแรงเพราะว่ามันเป็นตัว laggard ตัวตามคือลงมาลงมาลึกมาก เออเวลาลงมาลึกเวลาคุณเด้งก็เด้งกลับได้ได้แรงคือเรามันลงเนี่ยมันไม่ได้ลงเพราะว่าแรงขายเรื่อง
ค่ะ
fundamental อย่างเดียวมันจะมี short position ออกมาด้วย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเวลามันกลับเออเพราะฉะนั้นเวลามันกลับเนี่ยมันก็จะเป็นภาพที่คนที่
โดนกด
short มาก็ต้องทยอย cover กลับอย่างต่อเนื่องนะครับ แนวต้านของ เอส ซี บี ก็เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดครับกับหนึ่งร้อยสิบเอ็ด สองแนว คือผ่านได้ก็จะเหมือน SET Bank อะนะครับที่ ตัว SET Bank เองก็ต้องลุ้นกลับขึ้นไปเหนือสามแปดสามนะครับ
ตัวที่อยู่ข้างล่างพวก บี บี แอล พวกนั้นนะฮะ
บี บี แอล ก็ไม่ล่างนี่มัน บี บี แอล ก็เป็น pattern จริงๆ บี บี แอล pattern ขึ้นขึ้นแล้วนะครับอืม แล้ว low คือเขาไม่ได้ลงลึกมากครับพี่มอนเขาลงมาแถวร้อยยี่สิบห้า นะครับแต่ว่า รอบวิ่งรอบเนี้ยเอาสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสู้ เอส ซี บี ไม่ได้ไงถูกไหม เออสักอาทิตย์เนี่ย เอส ซี บี คือคือเร่งกว่านะครับดูแรงกว่า นะครับ แต่ว่า แท่งก็ก็จริงๆแท่งของตัว บี บี แอล ก็สวยคล้ายๆกับตัว K-Bank นะ คล้ายๆกันนะครับสมมติดูดู เค ที บี ดีกว่า เค ที บี เขาเป็นตัวนำรอบรอบล่าสุดเนี่ยก็ยังอยู่โซนบนนะนะครับ เค ที บี ก็ยังอยู่โซนบน เค ที บี เนี่ย เอ่อทำ high ไว้รอบที่ตลาดเล่น asset quality ดีๆหน่อยก็คือเน้น safe หน่อยก็ สิบหกจุดสาม นะครับแนวต้านตรงนั้น จริงๆต้องบอกแคมแบงก์ใหญ่เองเล่นเล่นดูสู้มากนะครับเล่นดูสู้มากคือแบงก์รอบเนี้ยเป็นตัวที่มาช่วยในจุดที่ พลังงานมันกำลังดูเหมือนจะจะหมดแรงไปเรียกอย่างนี้ดีกว่ากำลังจะหมดแรงไปคือตลาดหุ้นไทยเนี่ย เอ่อเวลาที่เขาต้องหมุน sector นะครับหมุน sector เขาต้องหา sector มาประคอง ประคองใหม่ ซึ่งธีมตอนนี้นะครับเราตีเรื่องนึงได้แล้วน้ำมันมันหลุด เก้าสิบเจ็ดเหรียญต่อบาร์เรลแล้วก็ตีว่าน้ำมันเองเนี่ยโอเคอาจจะมาสลับช่วยประคองเป็นบางช่วงบางตอนได้แต่ธีมพวก anti commodity เป็นธีมระยะยาวที่น่าจะ perform ขึ้นเรื่อยๆคนที่ได้ประโยชน์จากต้นทุนน้ำมันลงพวกนี้นะครับ นะครับแล้วก็พวกกลุ่มการบริโภคใช่ไหมครับ เออแล้วก็พวกกลุ่ม high growth เนี่ยก็ควรจะต้องกลับมาถ้าเอ่อ energy price ลงเพราะ energy price ลงก็หมายถึง inflation ที่ ระยะกลางยาวก็น่าจะพ้นจุด peak ไปนะครับแล้วก็ bond yield ก็อาจจะเป็นโซน peak แล้วนะครับค่อยๆลดระดับลงมา ส่วนขากำลังซื้อ cost saving ก็ขึ้นอยู่กับ ต้นทุนการ ใช้จ่ายในเรื่องตัวพลังงานอาหารที่มันจะเริ่มลดลงก็ทำให้เรามีกำลังซื้อในขาบริโภคอื่นเพิ่มเติมนะครับพวกนี้ก็ต้องมานะครับแล้วพอมันมาก็หมายถึงภาพเศรษฐกิจที่น่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับแล้วเราเองเนี่ย key สำคัญก็คือ นักท่องเที่ยวนะท่องเที่ยวเข้าเร็ว ก็จะเป็นตัว support กำลังซื้อภายในให้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่บวกต่อคนที่ซับโครงสร้างเศรษฐกิจไทยทั้งหมดก็คือกลุ่มธนาคารนั่นเองนะครับอืม แต่ว่าก็ค่อยๆดูก่อนว่า <laughs> ช่วงที่มันหมดกระแสในเรื่องตัวดอกเบี้ยขึ้นเนี่ย action ยังไง take แรงไหมนะครับพี่มอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่อยๆดูกันตอนนี้บอกว่าแบงค์แบงค์เรา
มา
แบงค์มาแบงค์มาครับ
ถ้าใครเก็บของมาก็รอลุ้น take profit กัน
แต่จริงๆเดือนนี้ผมเอสัปดาห์นี้ผมก็เลือก K-Bank เป็น top pick นะเมื่อเช้าเลือก K-Bank top pick ผมเลือก
อื ม
K-Bank นะเมื่อเช้าติดล้อ สัปดาห์ก็มี
อ่ะ
K-Bank ที โอ เอ ด้วยสี ที โอ เอ ก็แรงก็เป็น anti commodity นะที่บอกเออก็มาเนี่ยไอ้พวก จี พี เอส ซี ซึ่งเสียโมเมนตัมไปไหนเมื่อวันศุกร์ก็นี่แหละทีม anti commodity นะครับค่าเงินบาทแข็งค่า เอ่อพวกก๊าซธรรมชาติเริ่มลงนะครับโอเค เอฟ ที ยังไม่ปรับยังไม่ขยับให้ก็ไม่เป็นไรมันก็ยังมีเอ่อตัวประเด็นอื่นคอย
ค่ะ
support อยู่นะครับอืม ครับ
ค่ะ ก็มีคนถามคุณเอสจากเมื่อเช้านะคุณพัชรี
ตัวไหนครับ
เค ซี อี วันนี้ทำโลที่ หกสิบสามบาทห้าสิบสตางค์
ตัวไหนนะครับ
ตัว เค ซี อี ค่ะ
เค ซี อี ก็เหมือนเดิมนะครับเมื่อเช้าที่ที่บอกไปว่า
ทำเอ่อ
ครับ เค ซีอีเนี่ยถ้า
ถือว่าหลุดหกสิบสี่ บาทหรือเปล่าแกแกถาม ไม่แน่ใจว่าพี่จดของพี่เอสอะไร
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอดูข้อมูลที่จดให้เมื่อเช้า
ใช่ใช่ผมบอกว่าระยะสั้นระยะสั้นถ้าหลุดหกสิบสี่ นะครับหลุดหกสิบสี่ก็ล็อกกำไรไปก่อนได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครเล่นยาวก็ดู หกสิบเอ็ดจุดห้า กับหกสิบบาทไม่หลุดไม่เป็นไรนะครับ
แกเล่นเล่นสั้นมากกว่า
ถ้าเล่นสั้นหลุดหกสิบสี่
แกเล่นสั้นมากกว่า
เล่นสั้นเหรอพี่ สั้นเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ
<coughs>
เล่นสั้นหกสิบสี่ยังลิงก์อยู่นี่ครับแต่ถ้าหลุดถ้าหลุดกระแทกลงไปอีกรอบนี้นะครับก็ต้องขายนะคนเล่นสั้นครับผม
อืมโอเคไหมคุณ
ตรงนี้ถือว่ายังเลี้ยงอยู่ครับอืมครับ
อ่าคุณพัชรีถามตั้งแต่ช่วงเช้า เล่นสั้นหรือเล่นยาวคะใช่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 
อ๋อถามไม่เช้าเลย ถามผมเหรอ
พอดีแกมาถามต่อใช่ใช่ถามถามคุณเอส
ถามถามถามคุณคุณเพชรลี
ใช่ใช่แกถามคุณพัชรีถามคุณเอสอะ
ครับตอบไปแล้วครับ
เดี๋ยวพี่ดูว่าพี่จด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 อะไรไว้ให้ ว่าจดไว้ให้เนาะ
จด วันจดเหมือนที่ผมพูดนี่แหละ
ใช่ใช่พี่ก็จดแบบที่คุณอ๋อคุณเอสบอกว่า เค ซี อี เอ่อติดแนวต้านหกหกเล่นสั้นถ้าหลุดหกสิบสี่บาทถอยก่อน
อืมรอก่อน
แต่ถ้าคนถือยาวหลุดหกสิบเอ็ดหกสิบก็ ถอยได้คัดตรงนั้น
หกสิบเอ็ด
อืมอืม แต่หกสิบสี่ถ้าขายแล้วมันจะหล่นไปตรงไหนนักลงทุนต้องถามแน่เลย
หกสิบสี่เหรอครับหกสิบสี่ถ้าหลุดถ้าหลุดนะครับตอนนี้มันยื้ออยู่นะถ้าหลุดก็ แนวรับถัดไปก็หกสิบสองเจ็ดห้าที่มันอืม แล้วก็หกสิบเอ็ดเจ็ดห้าครับ พี่ม่อนเสียงหายอ่ะพี่ม่อนเปิดไม
บน
ค์บ้างไม่เปิดบ้าง
บนบนบน ได้ค่ะอ่ะคิวของคุณเอสออกมาแล้วนะฮะคิววันที่สิบ
ฮะ
สาม คิววันที่สิบสาม
คิวสิบสาม สามวันเสาร์เนี่ยเหรอพี่
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อเหรอครับอ๋อโอเคเดี๋ยวขอดูหน่อยครับตกใจ
อืม
โมวา เอ็ดดี้
เอ็ดดี้ตอนเช้า
อ๋อโอเคได้ครับพี่ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งไปให้เดี๋ยวพี่ส่งไปให้คุณเอสจะได้วางแผนการเดินทางได้
ได้ครับ
เราจะได้มาแต่งหน้าแต่งตาให้
ครับผม ได้ครับพี่ขอบคุณครับผม
ค่ะค่ะค่ะ โอเคขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะคุณเอสค่ะ
ทีนี้พี่สวัสดีครับ
ก็ตามคุณเอสนะฮะ จากช่วงเช้าประเด็นของคุณเอสเยอะ เดี๋ยวพี่ม่อนจะแกะข้อมูลของคุณเอสมาฝากนักลงทุนถ้ามีเวลานั่นเองนะให้น้องๆ ทีม งานนะฮะไฟแรงมากเลยนะฮะไม่รู้